ลิตเติ้ล ทอทหาร ตอนยอดมนุษย์
เฮ้ย ครูภูมิจะหลอกพวกเราหรือเปล่านะ
นั่นน่ะสิ ที่ว่าจะพายอดมนุษย์มาเจอยอดมนุษย์จะมีจริงๆเหรอ
อ๋อนั่นไงครูมาแล้ว
อย่าบอกนะว่า ลุงคนเนี้ยคือยอดมนุษย์
ใช่แล้ว นี่ละยอดมนุษย์ผู้พิทักษ์โลก
หา ลุงเนี่ยนะยอดมนุษย์
พวกเธอคิดว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเธอสร้างขยะเป็นจำนวนเท่าไหร่
กระป๋องน้ำถุงใส่ขนมไม่มากเท่าไหร่ครับ
แล้วถ้ามีเด็กอย่างนาทีสักล้านคนทิ้งขยะไม่มากเท่าไหร่ในแต่ละวันรอสัก10 วันขยะจะมีมากแค่ไหน
นั่นสิเนาะ
โอ้ เยอะจัง
วัสดุหลายอย่างน่ะถ้าแยกให้ดีเราก็นำกลับมาใช้ได้อีกเช่นขวดนำไปหลอมละลายมาทำเป็นขวดใหม่ได้ฝากระป๋องน้ำอัดลมนำไปทำเป็นขาเทียมขวดพลาสติกนำไปทำเป็นภาชนะกล่องกระดาษนำไปทำกระดาษรีไซเคิลได้อีกถ้าทุกๆคนช่วยกันลดปริมาณขยะลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติก็จะเป็นการช่วยเหลือโลกนี้ไงล่ะขอบคุณนะครับ โลกที่กำลังมีอุณหภูมิสูงขึ้นทำให้ธรรมชาติแปรเปลี่ยนเกิดภัยพิบัติมากมายการลดปริมาณขยะโดยการนำกลับมาใช้ใหม่เป็นการช่วยโลกทางหนึ่งอย่างนี้ไม่เรียกว่าเป็นยอดมนุษย์แล้วจะเรียกว่าอะไรดีล่ะฮะ
ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็เป็นยอดมนุษย์ได้เหมือนกันสิคะครู
แน่นอน
งั้นต่อไปนี้ผมจะแยกขยะกระป๋องขวดน้ำกระดาษเศษอาหารไม่ทิ้งรวมกันเด็ดขาด
เก่งมากยอดมนุษย์น้อย
บางทีการเป็นยอดมนุษย์ก็ทำได้ง่ายๆเช่นการแยกขยะเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ใช่เธออย่าลืมฉันสิน้ำหนึ่งเพื่อนๆก็มาเป็นยอดมนุษย์ด้วยกันนะครับ